และนี่คือ part 9 ของซีรีส์ 50 Day และในวันนี้ quest ของผมนั้นก็คือเส้นทางของราชาโจรสลัด และก่อนที่ผมน่ะจะได้เป็นราชาโจรสลัดนั้นจะต้องทำอะไรบ้าง และผ่านอุปสรรคอะไรบ้าง ทุกคนก็อย่าลืมติดตามชม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ คลิปนี้ขอ 2,300 ไลค์ช่วยกดได้ด้วยนะ เดี๋ยว part ใหม่จะมาเร็วๆนี่ให้ได้กดแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่า ไป เฮ้ย อยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน BloxFruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ เปิดเรื่องมานี่ผมไม่ทำอะไรครับอย่างแรกวิ่งไปรับ quest ก่อนเลยโอ้โหพอเปิดมารับ quest เลยละไอเดียวเปิดฮาคงฮาคีเรียบร้อยพอพร้อมฟาร์มและโอ้โหการจะเป็นราชาโจรสลัดนี่มันก็ต้องมีเลเวลแล้วก็มี mastery ที่แข็งแกร่งนะโอ้ลืมเรื่องฮาคีเรื่องฮาคีนี่ก็สำคัญมากในซีรีส์รอบนี้ผมบอกเลยนะครับว่าการฟาร์มเนี่ยจะเป็นสัดส่วนมากนะเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องของเนี่ยใน EP หน้าผมค่อยมาจัดนะไม่ว่าจะเป็นพวก superhuman หรือว่าดาบต่างๆใน part หน้าเนี่ยผมบอกเลยว่าจัดเต็มแน่ๆเพราะว่าผมเนี่ยมีความคิดว่าจะหาของให้มันแบบว่าได้มากที่สุดในซีรีส์ของไอปีโป้นูบนะแต่ตอนนี้ก็ยังทำได้แค่ฟาร์มอยากจะร้องไห้อ่ะไม่อยากฟาร์มแล้วอ่ะคือเลเวลหลังๆเนี่ยนะครับทุกคนผมแนะนำเลยนะให้มีคูณ2ไว้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าการที่มีคูณ2เนี่ยขนาดผมมีคูณ2นะเลเวลผมเนี่ยยังขึ้นช้ามากๆเลยขึ้นทีละเวล2เวลบ้างนะครับผมไม่อยากจะคิดเลยนะถ้าไม่มีคูณ2เนี่ยจะฟาร์มแบบ กระหึ่มกระหน่ำบอกเลยใช้เวลาแบบโอ้โหขนาดผมฟาร์มนะครับเลเวล100แต่ใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงเลยนะคือแบบโอ้เกินมาสิเอ็มโง่เป็นไงล่ะจะ skill ดาบหน่อยไหมล่ะเป็นไงล่ะดาบแข็งแรงไหมนี่ยิงยิงยิงมาสิขามาสิ skill เบ้งจัดการฟันฟัน step ฟันถอยฟันถอย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะฮะข้านี่แหละที่เหมาะสมที่จะเป็นราชาโจรสลัดพอฟาร์มมาเรื่อยๆนะครับทุกคนตอนนี้เลเวลผมก็อยู่ที่ 1,045 แล้วนะพอเลเวล 1,050 เนี่ยผมก็จะสามารถข้ามไปฟาร์มฝั่งนู้นได้แล้วนะผมโคตรอยากไปฝั่งนู้นเลยตอนนี้และตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่สามารถตีโรเกอย่างผมเข้าแล้ว <laughs> พอแกน่ะตีข้ามไม่เข้าพวกแกมันแค่แบบใจอ่อนเฮ้ยทำไมมันฟาร์มเหนื่อยอย่างนี้วะพอเสร็จ quest นั้นเนี่ยผมรีบมารับอีก quest นึงอย่างเร็วนะเพราะผมเนี่ยจะพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดเฮ้ยทุกคนไอ้คำว่าสู่จุดสูงสุดเนี่ยมันพูดยากมากเลยนะไม่ใช่ทุกคนลองพูดดิมันจะแบบสู่จุดสูงสุดสุดจูจูทุยอะไรเนี่ยทุกคนลองพูดดูตอนนี้เนี่ยผมเลเวล 1,048 แล้วผมตีตัวเดียว quest นี่ก็เสร็จแล้วสามารถไปเกาะตรงข้ามไปแล้วนะฮ่าฮ่าเรียบร้อยได้ไปเกาะตรงข้ามแล้วยาฮู ดีใจมากเลยอ่ะ <laughs> ดีใจจัง พอรับ quest เสร็จเนี่ยผมก็รีบวิ่งไปฝั่งตรงข้ามอย่างไม่เกรงกลัวสะพานที่มันสูงอันนี้นะถ้าเป็นชีวิตจริงผมคงยืนขาแข็งแล้วก็เหี่ยวแตกไปแล้ว แต่นี่มันในเกมไง ใช่ครับมันในเกมกูเลยไม่กลัวไง พอฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็รู้ซึ้งถึงเกาะนี้นะทุกคนผมบอกไปเลยเกาะที่แล้วฟาร์มยากแบบไหนเกาะนี้ฟาร์มยากขึ้นเป็น2เท่าเฮ้ยมันยากจริงๆนะเว้ยทุกคนทุกคนสังเกตที่เลือดผมดิครับนั่นแหละเหลือแค่นี้แหละครับนี่ยังฟาร์มไม่ครบ quest เลยนะเลือดเหลือเท่านี้แล้วโอ้โหบอกเลยตรงเนี้ยนะฟาร์มยากจัดเลย แต่คนอย่างผมนั้นการที่จะได้ขึ้นเป็นราชาโจรสลัดมันก็ต้องผ่านอะไรมากมายเช่นตาย อันนี้ต้องผ่านยังไงมันก็ต้องผ่านเชื่อผมดิผ่านแน่ๆเนี่ยเป็นเส้นทางที่เจ้าไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ <laughs> การตายเนี่ยมันมีทุกคนเว้ยฟาร์มต่อครับ ใช่ครับเอาฟาร์มกันให้มันตายไปข้างเลยเอาทุกคนอาจจะคิดนะครับว่าผมเนี่ยจัดฉากการตายเดี๋ยวมาดูฉากนี้นะครับผมเดี๋ยวจะได้รู้ว่าผมจัดหรือไม่จัดนะนี่ไงเป็นไงโดนลุมเซิงโอ้โหลองจัด <laughs> มันแม่ง combo โหดกว่ากูอีกเย็ดเคโอ้โหมีใครรู้สึกมาผมไหมครับมอนกองนี่อยากจะ skill ใส่มากเลยทุกคนมันรู้สึกแบบเอ้ยไม่รู้ว่าความรู้สึกบอกไม่ถูกเมื่อกี้มีใครอยาก skill ใส่แบบผมไหมเฮ้ยมันก็ฟาร์มมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะผมก็รู้สึกเริ่มเบื่อเต็มทีแล้วนะกับตรงนี้นะเบื่อเบื่อแล้วก็หาอะไรทำสักหน่อยพอผมฟาร์ม quest ตรงนี้เสร็จเนี่ยผมก็รีบใช้ผลแสงเนี่ยบินกลับไปที่เกาะแรกไปหาบอสเจเรมี่เพื่อนรักของข้าระหว่างบินครับดูความโง่ของผมครับโอ้ยต้องมาบินติดใบไม้อะไรของกูเนี่ยมาตั้งที่บินได้ใหม่แล้วโอเคครับผมเราก็ต้องบินไปรับ quest นะฮะเพื่อที่จะไปตีเจเรมี่นั่นเองเจเรมี่รอข้าหน่อยนะเดี๋ยวข้าจะขึ้นไปหาที่ภูเขาสูงอันนั้นนะรีบรับ quest อย่างไวเลยนะครับแล้วผมเนี่ยก็มุ่งหน้านะฮะขึ้นไปภูเขาเนี่ยที่สูงที่สุดตรงนี้เลยตรงที่เจเรมี่เพื่อนรักผมอยู่อะครับพอมาถึงเนี่ยผมก็ได้ skill เปิดเจเรมี่ยังไม่รีรอเลยแต่ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยตีแรงขึ้นหรือเปล่าเลยผมคิดไปเองผมว่าน่าจะคิดไปเองแหละเฮ้ยเจเรมี่เพื่อนรักของข้าวันนี้ข้าเนี่ยได้กลับมาแก้แค้นเจ้าอีกแล้วไม่ใช่แก้แค้นสิเพราะว่ามันแพ้เราตลอดเลยตั้งแต่สู้มาถึงมันจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนผมเนี่ยผมก็ไม่เคยอ่อนข้อให้ไอ้เจเรมี่นะเพราะว่ามันเนี่ยทำกับผมไว้เจ็บแสบนักตอนที่เลเวลผมน้อยๆตอนนี้พอผมเลเวลเยอะกว่ามันผมก็เลยกลับมาจัดการมันยังไม่สงสารหรือปานีมาแม้แต่นิดเดียวมันนี่แกตายขอฟันหน่อยเป็นไงล่ะ <laughs> น่าสงสารแกจริงที่ต้องมาเจอคนอย่างข้าและหลังจากตีเจเรมี่เสร็จเนี่ยนะครับผมก็รีบโดดลงมาจากข้างบนสู่พื้นล่างนะครับผมแล้วก็ไปรับ quest ใหม่นั่นก็คือ quest บอสไดมอนด์นี่แกไปจัดการในไดมอนด์สิได้เลยครับเดี๋ยวผมไปจัดการให้ครับและหลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางไปที่เกาะทานตะวันอย่างไม่รอช้ามาถึงนี่ก็เปิดแม่มเลยรออะไรล่ะผมนั่นก็ได้สู้กันนะครับผมยังดูเดือดนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่า step ผมมันดีเกินจะเป็นราชาโจรสลัดอันนั้นมันก็แบบว่าต้อง step มันก็ต้องดีหน่อยครับผมก็แบบตีจนแบบว่ามันไม่ค่อยจะได้สวนเลยครับผมนี่มันโนหนึ่งจริงๆนะในการฟาร์มเนี่ยอวยตัวเองนะกูหลังจากตีมันไปได้ไม่นานนะเฮ้ยเรียบร้อยครับมันก็เสร็จผมแล้วเป็นไงล่ะโอ้ไอเดียวมันโหดเกินโหดแบบไม่มีอะไรกันแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็รีบมุ่งหน้ามาที่เกาะกินโซเลยนะแล้วก็รีบรับ quest ของฟูจิโทระเลยนะครับว่าผมเลยจะจัดการกับเจ้าฟูจิโทระนะข้ามาแล้วเจ้าฟูจิโทระมาเจอข้าซะดีๆแต่เดี๋ยวรอแป๊บขอรีมานาแป๊บเฮ้ เมื่อไหร่ mana มันจะเต็มวะเนี่ย โอเคโอเคโอเค ตอนนี้ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว พอ mana ผมเต็มเนี่ยผมวิ่งใส่มาอย่างเต็มที่แบบไม่รออะไรเลยโอ้โหไอ้ดิวนี่มันห้าวได้ใจจริงๆเลย บอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยผมน่ะมาเหนือนะไม่ได้เหมือนรอบก่อนที่จะแบบหลบ skill แกไม่ได้นะฟูจิโทระดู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  step การหลบโอ้โหมันต้องออกมาไกลแบบนี้แหละมันไม่ได้มีอะไรมากหรอกแค่ออกมาไกลๆนะใครที่ตีอยู่ก็จงรู้ไว้ซะผมนั้นก็ได้งัดกับมันนะครับทั้งตีทั้งหลบ skill เนี่ยวนไปวนมานะครับผมจนเลือดมันเนี่ยใกล้หมดแล้วนะตอนนี้นะแต่กว่ามันจะตายได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างอึดอยู่ในเจ้าฟูจิโทระนี่ไม่งั้นไม่สมกับคำว่าพลเรือเอกหรอกดูมันskill สวนโคตรแรงเลย ตอนนี้มันก็ได้ใกล้ตายแล้วสินะ ตายสักทีกว่าจะตาย พอผมทำ mission ของผมเสร็จผมก็รีบรีตัวตายเพื่อจะกลับไปเกาะที่ผมฟาร์มอยู่ พอมาถึงก็รู้สึกขี้เกียจนิดหน่อยนะมันก็ต้องกลับมาฟาร์มที่เดิมมันก็มีขี้เกียจกันบ้างแหละเนาะไม่เป็นไรหรอกพอผมทำใจได้แล้วเนี่ยผมก็รีบวิ่งมารับ quest เลยนะน่าบอกเลยว่าทำใจแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับยืนไปตรงนั้นนะเกือบครึ่งชั่วโมง <laughs> หยอกหยอกหยอกฟาร์มเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้เลเวลผมเนี่ยนะครับก็ใกล้ที่จะได้ไปเกาะใหม่แล้วนะเพราะตอนนี้ผมเลเวล 1090 มันจะต้องไปอีกเกาะหนึ่งเลเวล 1100 ผมนั่นก็ได้ฟาร์มอย่างขยันขันแข็งแบบว่าไม่พักเลยนะฟาร์มไปยาวๆมอนจ้าพี่มาแล้วจ้ะเอ๊ะพี่มาแล้วอย่าเรียบร้อยไปรับ quest กันละกันเฮ้ยมันใกล้แล้วสินะมันใกล้ความจริงแล้วอีกไม่กี่ตัวผมก็จะสามารถไปเกาะหนึ่งได้แล้วยาฮูจัดการไปดิเอ้ยเราได้ไปอีกเกาะหนึ่งแล้วยาฮูดีใจเว้ยขอกระโดดดีใจหน่อยแล้วกันนะและหลังจากนั้นนะครับผมก็มุ่งหน้าไปที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นอย่างเร็วไวเลยนะแต่ผมบอกไว้เลยว่าระยะทางมันค่อนข้างที่ไกลครับผมนั่นก็เลย ตอนนี้จะถึงเกาะแล้วเมื่อกี้หลับไปเนี่ยขอโทษนะครับทุกคนครับและพอมาถึงในอย่างแรกที่ห้ามลืมแล้วก็คือการ set spawn นะครับผมไม่งั้นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าไกลแน่ๆขนาดบินมาเมื่อกี้เนี่ยยังไกลเลยแถมรอนานอีกต่างหากแนะนำ set spawn ไปด้วยนะจ๊ะ มาเริ่มฟาร์มกันต่อได้แล้วนะน้องๆพอฟาร์มตรงนี้นะครับผมก็รู้สึกนะครับผมว่ายากคูณ3ขึ้นไปอีกโอ้โหเมื่อกี้คูณ2ใช่ไหมอันนี้เนี่ยคูณ3เลยนะผมยังงงอยู่ทุกวันนี้เลยนะครับว่าไอ้มอนตรงนี้ที่มันถือกระบองไม่ใช่กระบองของซาโบหรือเปล่าหรือว่ามันไปเด็ดท่อใน map มาน่ะตีมันตีมัน นี่ตายซะกระบองน่ะเราจะสู้ดาบของข้านะคิดว่าสู้ได้งั้นหรือฮะเป็นไงอะเป็นไงดาบของข้าแรงใช่ไหมไม่มีใครทำอะข้าได้กำลังจะบอกเลยว่าไม่มีใครทำอะไรผมได้หลังจากนั้นนะครับผมนั้นก็ได้ฟาร์มตรงนี้เนี่ยนะครับยาวเลยนะครับผมจนกว่าจะไปฟาร์มอีกฝั่งได้เลยอ่ะนะทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนนะครับฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยทุกคนครับโรงงานใน map นั้นก็ได้เกิดนะครับผมก็เลยรีบเนี่ยบินใช้ผลแสงไปเลยนะฮะไปที่เกาะแรกอย่างเร็วไวเลยโรงงานจ้าพี่มาแล้วจ้ะเฮ้ผมนั้นก็ได้เดินเข้าไปโรงงานอยู่คนเดียวเฮ้ยนี่เหรอโรงงานสารเคมีนะที่ตีแล้วจะได้ผลปีศาจเราต้องลองตีกันสักหน่อยแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตเร่ง speed ให้ทุกคนดูนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคไปเร่ง speed กันดีกว่า ทุกคนครับดูครับพอผมตีได้ไปสักพักครับแม่งปิดโอ้ตีไม่ทันแล้วผมก็โดนลมแก๊สพิษตายอยู่ตรงนี้ใช่ครับทุกคนโคตรเกินอ่ะโรงงานแม่งเกิน <laughs> ผมก็เลยต้องจำใจกลับมาฟาร์มต่อครับทุกคนแต่ก่อนจะฟาร์มนะครับทุกคนก็เมื่อกี้เนี่ยที่จริงต้องตีโรงงานแล้วได้ผลแต่ผมไม่ได้ผลไงผมก็เลยต้องกลับไปสุ่มผลทดแทนนะที่จิตใจที่มันไม่ได้ผลนะมันก็อยากจะถือผลไงผมนั่นก็เลยกลับมาสุ่มผลสวัสดีจ้าคาเฟ่จ้าวันนี้มานั่งเล่นกันอีกแล้วนะหยอกๆครับไม่ได้มานั่งเล่นนะเรามาสุ่มผลนะโอเคกดออไรแล้วก็ random fruit แล้วก็ buy แล้วเราก็ได้ผล สปริงวอทำไมมันเกลืออย่างงี้นะผมรู้สึกรับไม่ได้ที่ผมได้ผลเกลือผมเลยกดตัวเองตายเลยผมก็เลยได้กลับมาฟาร์มที่เก่าเอ้ยสุ่มผลก็เกลือตีโรงงานก็ไม่ได้ชีวิตนี้มันคงจะมีแต่ฟาร์มนะที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าการฟาร์มคือการที่ดีที่สุดของผมงั้นผมก็ฟาร์มแหละครับฟาร์มเถอะไอดิวชีวิตอาจจะดีเพราะการฟาร์มก็ได้นะผมนั้นได้ฟาร์มมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ผมใกล้จะได้ย้ายจุดเต็มทีแล้วเหลือมอนตัวสุดท้ายผมก็จะได้ย้ายจุดแล้ว <laughs> ฮ่าตอนนี้เลเวลผมเนี่ยก็ได้ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ผมเนี่ยขอบินเล่นสักแป๊บหนึ่งเอ้ยกลับมาฟาร์มจะบินไปไหนเฮ้ยโอเคกลับมารับ quest ได้สักทีหลังจากเมื่อกี้ผมไปบินเล่นนะผมก็รับ quest มาเลยแล้วก็ไปฟาร์มเลยยาฮูไอเราก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยมันจะฟาร์มง่ายๆทุกคนครับพอฟาร์มไปฟาร์มมามันมี skill น้ำแข็งที่สามารถล็อกตัวผมให้อยู่นิ่งได้ผมรู้สึกว่าโอ้ตรงนี้แหละมันคือนรกของผมเลยไม่แต่เราจะหนีอะไรก็ได้ครับแต่เราหนีการฟาร์มไม่ได้ผมนั่นก็เลยต้องทนฟาร์มตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มก่อนนะตรงนี้มันค่อนข้างที่จะฟาร์มยากเอ้ยฟาร์มมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยเลเวลผมก็ใกล้แล้วนะที่จะสามารถตีเจ้าสโมเกอร์ได้ขาดอีกแค่1เลเวลเท่านั้นขออัพ stat ก่อนละกันโอเคฟาร์ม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 โอเคแล้วตอนนี้นะครับทุกคนผมก็สามารถไปตีสโมเกอร์ได้แล้วยาฮูรู้สึกดีใจแปลกๆวะเนี่ยกูโอเควิ่งมารับ quest อย่างเร็วไวเลยนะสโมเกอร์นะเราคิดว่าข้าจะกลัวเจ้าหรือเจ้านะมันไม่ได้เก่งหรอกไอ้สโมเกอร์คิดว่ามีดาบที่สามารถทำให้ข้าอ่อนแรงได้แล้วข้าจะยอมจำนนต่อเจ้างั้นหรือไอ้ดาบหินไคโรเจ้าน่ะพอมาถึงผมไปพูดพร่ำทำเพลงเมื่อเปิด skill ใส่มาเลยแต่รู้สึกว่าสโมเกอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบไม่ถึกเลยนะผมว่าตัวนี้เนี่ยผมน่าจะสบายสบายไม่ต้องอะไรมากแบบว่าสบายสบายเลยอะทุกคนโอ้โหโอ้โหนี่ผมตีมันมาแป๊บเดียวเองนะรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเลือดมันก็ใกล้จะหมดตัวแล้วเนี่ยผมตีแป๊บเดียวจริงๆนะทุกคนครับคือแบบว่าสโมเกอร์มันค่อนข้างที่จะกากมากๆนะครับทุกคนวันนี้ถึงวันที่แกต้องตายแล้วสโมเกอร์ตายไปซะ <laughs> ใครจะมาต่อกรกับข้าได้หรือใน part นี้ข้าขอจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว part หน้าเนี่ยข้าจะมาทำอะไรหรือมาจัดการใครและมีเป้าหมายหรือจะทำอุปกรณ์อะไรต่อไปก็ติดตามชมกันเลยนะคลิปนี้ขอ 2,000 เท่าไหร่นะตอนต้นคลิปนั่นแหละขอประมาณ 2,000 กว่าไลค์นั่นแหละนะช่วยกดได้ถึงด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไปแล้วเจอกัน